สวัสดีครับ ผมเด็กชาย Dhanon คงเจริญเลขที่ เก้าป หกทับสิบ โรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์วันนี้จะมาเสนอรายงานเรื่องระบบย่อยอาหารส่วนต้นครับ ส่วนประกอบอวัยวะของระบบย่อยอาหารส่วนต้นได้แก่ ปาก mouth หลอดอาหาร esophagus กระเพาะอาหาร stomach ตับ liver ตับอ่อน pancreas ปากมีทั้งการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี การย่อยเชิงกลได้แก่ การบดเคี้ยวของฟัน การย่อยเชิงเคมีได้แก่ เอนไซม์อะไมเลสในน้ำลายช่วยย่อยแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาล หลอดอาหารมีการย่อยเชิงกลเพียงอย่างเดียว ได้แก่การบีบและคลายตัวของหลอดอาหารช่วยให้อาหารเคลื่อนที่ไปที่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีทั้งการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี การย่อยเชิงกลได้แก่ การบีบและคลายตัวของกระเพาะอาหาร การย่อยเชิงเคมีได้แก่ น้ำย่อยเพปซิน น้ำย่อยเพปซินนั้นจะช่วยย่อยโปรตีน ตับมีหน้าที่สร้างน้ำดีส่งมายังส่งไปยังลำไส้เล็ก ช่วยให้ไขมันแตกตัว ตับอ่อนมีหน้าที่สร้างเอนไซม์ส่งไปยังลำไส้เล็ก ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน สำหรับวันนี้ขอจบรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ